สวัสดีครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่ายุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ ขับรถส่งอาหารจะคุ้มหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ขับด้วย X-Max สามร้อย นะครับ ตอนนี้งานผมก็เด้งเข้ามาแล้วนะครับ ผมแต่รับงานก่อนนะครับ ร้านอิ่มพุ่งนะครับ เรา แค่หาลูกค้าแป๊บหนึ่งก่อนครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักยืนยันออเดอร์ที่สั่งนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการ GrabFood นะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะขับ Grab นะครับ ส่งอาหารนะครับ ลองดูว่าจะคุ้มกับค่าน้ำมันที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับ ลองดูว่ายุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ จะคุ้มกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมใส่หมวกกันน็อกก่อนนะครับ ไปรับออเดอร์นะครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like,
เมื่อกี้ผมว่าจะแวะไปเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนนะครับ แต่ว่าออเดอร์มันเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมระหว่างทางเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ แล้ว ก็ตอนกลับนะครับ
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like,
คอยดูว่าผมจะเติม น้ำมันกลับกี่บาทนะครับ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate.
สวัสดีครับ เข้ากี่ออเดอร์แล้วพี่ ออเดอร์แรกเลย
Regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens.
ใช้รูปภาพบันทึกร้านเตรียมเสร็จแล้ว ใช่ได้รับแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางไปส่งอาหารในบ้านลูกค้านะครับออเดอร์ที่หนึ่งใกล้นิดเดียวเอง
Life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
ถึงแล้วจัดส่งอาหารเลยสามสิบบาทครับ หก เจ็ดสิบขอบคุณครับ
I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
รอบนี้รายได้สุทธิของเราก็คือ ยี่สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ แล้วตอนเลิกงานลองดูมาเติมกลับนะครับ ว่าจะใช้น้ำมันไปกี่บาทนะครับ แล้วรายได้ของเราจะได้เท่าไหร่นะครับ
You got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
คนมาเติมเยอะเลยนะ ทำไมอ่ะ น้ำมันมันลดเลยนะ
น่าจะกลับบ้าน
น้ำมันลดด้วยแหละ ลดกี่บาท
อ่าสาม
สามบาทใช่ไหม
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me.
สวัสดีครับ ได้เยอะยัง โอ้ ไม่ไปลายโยเหรอ ไปไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บเรียบ
Adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it
ตอนนี้เราได้งานที่สองแล้วนะครับ เราถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปกับใบเสร็จนี่ นี่ส่งใกล้ๆเองไป เดี๋ยวมา เฮ้ย อาคารที่ยี่สิบ อาคารโทษนะครับ อาคารที่ยี่สิบอยู่ที่ไหนครับ ขอบคุณครับ เราไปส่งน้ำให้ลูกค้าก่อนนะครับ รอบนี้เราก็จะได้กันอีกยี่สิบบาทนะครับ รวมเป็นสี่สิบบาทแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไปรอออเดอร์ที่สามกันต่อเลยนะครับ ได้กี่งานแล้วครับ
ไม่เข้าเลยนะอเมซอน
<laughs> ตอนนี้ผมก็ได้งานที่สามแล้วนะครับ รับอาหารถ่ายรูปกับใบเสร็จนะครับ ถ่ายรูป ใช้รูปภาพบันทึกนะครับ ร้านเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ใช่ได้รับแล้วนี่เราไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that
ครับอยู่หน้าห้องแล้วครับ ครับผม
You could never own. So fight and fight and die for the things you know you love.
ถึงแล้วจัดส่งอาหารแล้ว
Do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love.
ตอนนี้เราก็ส่งน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เงินอีกยี่สิบบาทนะครับ
Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me. And the
เอามีทอนไหมครับ นี่วางวันนี้นะ วางบนโต๊ะแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
that I can't let go. Watch me turn this life into something
จัดส่งอาหารแล้ว จัดส่งอาหารแล้ว รอบนี้เราก็จะได้เงินอีกยี่สิบบาทนะครับ เราได้สามงานแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปรองานที่สี่กันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เงินไปห้าสิบเก้าบาทนะครับ ได้หกสิบบาทโดนหักไปอีกหนึ่งบาทก็เหลือห้าสิบเก้าบาทนะครับ
Is right and see life do what you want.
ตอนนี้ผมก็ได้งานที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้งานที่สี่แล้วนะครับ เราไปรับงานที่สี่กันเลยครับ
Is right and see life do what you want.
ตอนนี้งานที่ห้าผมก็เข้ามาแล้วนะครับ ที่ร้านชา โอ ดับเบิลยู แอล นะครับ เราไปรับออเดอร์กันเลยครับตอนนี้เราก็ได้น้ำแล้วนะครับ ถ่ายรูป ใช้รูปภาพ บันทึก ร้านเตรียมเสร็จแล้วใช่ได้รับแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางไปส่ง น้ำให้ลูกค้านะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย งานเยอะไหมครับ
วันนี้ได้อยู่ค่ะพี่ แต่ว่า
คนคนวิ่งน้อย
แต่ว่าวันนี้คือแบบโดน รับงานแล้วก็ยกงานมึงสลับกันอย่างเงี้ยพักนึงละ
ไปส่งอันนี้
ใช่ค่ะ
ส่งที่ไหนครับ
เนี่ยค่ะแถวนี้พี่
สิบงานได้ยัง
ยังวันนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว
เพิ่งออกมาสิบเอ็ดโมงนี่ ไม่ถึงบ่ายโมงที <laughs> ได้กี่งานแล้วห้า
ห้าหกงานแล้วค่ะ
ไปขับรถดีๆครับ ฮัลโหลครับส่งที่ที่มากี่ ครับจอดอยู่ที่ป้อมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้อมครับ ครับ อ่าต้องบอกบอกต้องบอกตอนนี้บอกไม่ได้ครับเพราะว่าคุยโทรศัพท์อยู่ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรบอกก็ได้ครับเดี๋ยวผมกดวางก่อน แปดสิบเก้าบาทบอกสักแปดร้อยเก้าสิบ เนาะจะได้กำไร <laughs> ฮัลโหลครับ แปดร้อยเก้าสิบบาทครับ ครับ ขอบคุณครับ แปดสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
ใช่
Ya, cucu yang kereta mana doa.
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ
Ah, yang nak kena tu ni.
ยืนยันรอบนี้เราก็จะได้อีกยี่สิบสามบาทนะครับ คุยกับกล้อง
อ๋อ นึกว่าคุยกับหนูแล้วก็ฟังอยู่
<laughs> เดี๋ยวนี้ยุคยุคยุคไอทีแล้วต้องคุยกับกล้องแล้ว
ทำไมงานคือแบบ ก็ไม่มีประเด็นของว่า
<laughs> รอบนี้เราก็จะได้กันอีกยี่สิบสามบาทนะครับ เสร็จสิ้น ส่ง รายได้ของเรา รายได้ของเราก็คือหนึ่งร้อยสองบาทแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้เรารับงานไปทั้งหมดห้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับงานตัวที่หกกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้รับงานที่หกแล้วนะครับ เราไปรับงานที่หกกันเลยครับ นี่เขาถึงแล้ว ก๋วยเตี๋ยวออนเซ็น ตอนนี้ผมได้อาหารแล้วนะครับ เราก็ไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับ ลูกค้าเราอยู่ไกลสักหน่อยนะครับ ไปกันเลย โอเค ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ ถึงแล้ว จัดส่งอาหารแล้ว แปดสิบห้าบาท รอบนี้เราก็จะได้อีกยี่สิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้เราต้องไปรับผู้โดยสารนะครับ ไปที่ เริ่มต้น ไปเลย ที่กระเป๋า ขึ้นได้เลยครับ พี่พี่ไปไหนครับ สถานีรถไฟครับ ได้เลยครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ รอบนี้เราได้ทิปจากลูกค้าอีกนะครับเจ็ดบาทรวมเป็นสี่สิบบาทนะครับ ยืนยันนะครับ รอบนี้รายได้สุทธิยี่สิบหกบาทนะครับ เราก็ไปรอออเดอร์ต่อไปกันเลยครับ
Cause I got something to prove, I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll
เดี๋ยวเสร็จออเดอร์นี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ถ่ายรูปก่อนครับ ร้านเตรียมเสร็จแล้วตรวจสอบรายการแล้วใช่ได้รับแล้ว ตอนนี้ผมก็เดินทางไปส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเสร็จออเดอร์นี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่า เติมน้ำมันไปกี่บาทนะครับว่าคุ้มกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ขับไปประมาณสามชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนครับ
And fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being.
ครับ หกสิบหกบาทครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับพี่ ยืนยัน รอบนี้เราก็จะได้อีกยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็สรุปให้ฟังนะครับ
Is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love.
ตอนนี้น้ำมันดีเซลก็ลิตรละสามสิบห้าบาทสี่สิบสี่สตางค์นะครับ เบนซินเก้าสิบห้านะครับ สี่สิบสองบาทห้าสตางค์นะครับ เก้าห้าเต็มถังครับ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate.
ได้เก้าออเดอร์เก้ารายการ ได้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาท ได้โบนัสสามสิบบาท เติมน้ำมันไปเท่าไหร่ หกสิบบาท เต็มถังยัง
เต็มแล้วค่ะ
โอเค หกสิบบาท ไม่ต้องทอนนะครับ นึกว่าใบพัน <laughs>
Let my money show. I've got these
เนี่ยจะใช้แบบไฟฟ้าแล้ว จริงเหรอ ติดไฟฟ้าแล้วเหรอ อ๋อ เออ
กี่ปีไม่รู้ว่ากี่ปีกี่เนี่ย
ใช่ รถมันออกมาแล้วของ Yamaha อี ศูนย์ หนึ่ง เดี๋ยวซื้อมาใช้
กำลังกำลังจะทำเรื่องอยู่ตอนนี้
โอเคเลย ดีเลยครับ
You know you love.
ดับเครื่องแล้วก็ปิดออฟไลน์นะครับ ขับ Grab ยุคน้ำมันแพงจะคุ้มไหมนะครับ มาดูกันนะ วันนี้ผมไปรับออเดอร์ Grab นะครับ วันนี้เกือบสี่ชั่วโมงนะครับ เกือบสี่ชั่วโมง สรุปรายได้นะครับ รายได้ของผมก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูนะครับ รายได้ของผมก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับ แล้วก็ incentive ของผมก็คือหกสิบสี่เพชรนะครับ หกสิบสี่เพชรนี้เราก็จะได้เงินอีกสามสิบบาทนะครับ ก็รวมเป็นสองร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับ รวมเป็นสองร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับ แล้วก็ได้ทิปประมาณยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันไปเมื่อกี้นะครับ น้ำมันที่เราใช้ในการวิ่งนะครับ ใช้น้ำมันแค่หกสิบบาทนะครับ ผมใช้รถ X-Max สามร้อย ซีซี นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้รถ ซีซี น้อยกว่านี้ก็จะคุ้มมากกว่านี้นะครับ สรุปว่าวันนี้เราก็ยังโอเคนะครับ ขับงานรับงาน GrabFood ในยุคน้ำมันแพง เราก็ถือว่ายังมีรายได้เสริมอยู่นะครับ วันนี้ผมวิ่งแค่สามชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ได้เงินไปสองร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณมากๆครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตไปรับ ไปพักทานข้าวก่อนนะครับ